อยู่ผู้โดนหลอย
แม่งต่อย
ตัดแลนแล้วตัดแลนแล้วตัดแลนตัดแลนตัดแลน
บุกหิน
โอเคขยับซ้ายมาทุกคนขยับซ้ายทุกคนขยับซ้าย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 มายืนหินมายืนหินให้หมดไผ่ขึ้นไปตัดแลนทีไผ่ขึ้นไปตัดแลนที ขึ้นขึ้นบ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 นมาขึ้นบน
แซ
ขึ้นบนมาขึ้นบน
อยู่หินนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว damage ขึ้นหินเอาตัวชิดซ้ายเอาตัวฝั่งซ้ายเอาตัวเอาตัวมาอยู่ฝั่งซ้ายทุกคนเอาตัวมาอยู่ฝั่งซ้าย เอาตัวมาอยู่ฝั่งซ้ายบางช่วยด่วมนะบางบางบางที่หิน
โนแพนตีกับสามสิบหน้าไอ้นี่เลย
เคยแล้วเคยแล้วลงเคยแล้ว คลายหมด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  save หิน save หินอยู่ save หิน save หิน
พี่ขวาพี่
ไปไป
ปล่อยไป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  เคยแล้วเคยแล้วตัวถ้ามันดำปล่อยถ้ามันดำแล้วปล่อยถ้ามันดำปล่อยขยับขวามาขยับขวามาขยับขวาทุกคนขยับขวา ดูฟิล์มดูฟิล์มขยับขวามาดูฟิล์มเดินขึ้นข้างบนข้างบนข้างบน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 เล่นข้างบนเล่นข้างบนเล่นข้างบนครับเล่นข้างบนเล่นข้างบน damage ขวาไปขึ้นขึ้นขึ้นบนแรงให้หมดขึ้นบนแรงให้หมดแล้ว damage ขวาไป damage ขวาไป damage ขวาไปขึ้นบนแรงขึ้นบนแรงมาขึ้นบนแรงมาไหนถมขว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 าไปไหนถมขวาไปไหนถมขวาไปโวโวพี่โวพี่โน้นโว ไหนถมขวาไหนถมขวา มองขึ้นมาต่อยหน่อยบนบนบนแลนบนไอ้บนข้างบนข้างบนต่อยหน่อยต่อยหน่อย
โลแล้วโลแล้ว
ปัดฟิล์มหน่อยปัดฟิล์มหน่อยปัดฟิล์มหน่อยคุณ
แมวโลซ้ำอีกที
แบงค์ปัดฟิล์มปัดฟิล์มปัดฟิล์ม
พี่อยู่ไหนล่ะเนี่ย
พี่อยู่ตรงกลาง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
โลเลยโลเลย
save save หินอยู่ save หินอยู่ save หินอยู่โลไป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 โล
หินแล้วโลในหินแล้ว
เคลียร์ขวาก่อนเคลียร์ตัวขวาก่อนเอาแลนออกเอาแลนออกเอาแลนออก ไอ้เหี้ยปล่อยโซไปไหนวะ เคลียร์ตัวซ้ายหน่อยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ซ้ายหน่อยซ้ายมันเล่นฟรีเลยแล้วซ้ายมันเล่นฟรีซ้ายมันเล่นฟรีเคลียร์ซ้ายก่อน ข้างหลังเดินลงมาข้างหลังเดินลงเห็นแล้วเห็นแล้วข้างหลังเดินลงมาข้างหลังเดินลงมาตัดแลนอยู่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  ไปตัดแลนข้างล่างหน่อยไปตัดแลนข้างล่างหน่อย
เฮ้ยมันเอากูไม่ได้ว่ะมือแตกหมดเลย
ดำแล้ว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 ดำดำแล้ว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 เคลียร์ไปเคลียร์รอบหินไปเคลียร์รอบหินไป ค่อยๆเคลียร์ไปค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์เดินลงมาข้างหลังโซนเดินโซนโซนโซนเดินลงมาโซนเดินลงมาโซนเราเดินลงโซนโซนเดินลงขึ้นมายืนบนหินให้หมดโซนเราเดินลงเดินลงเดินลง เหี้ยอะไรเนี่ย เดินลงมาเดินลงมาเคลียร์หมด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 
ติดดำติดดำแล้วติดดำแล้ว
เออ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 
ต่อยหน่อยดิต่อยทิ้งหน่อยเพื่อน อย่าให้มันเล่นต่อยต่อยทิ้งหน่อยเพื่อนต่อยทิ้งหน่อยต่อยทิ้งหน่อยต่อย
เออมันเออมันเออ
ผมพี่อยู่ในในสี่หกนะ
สวย
ทับแลนแล้วขวาทับแลนแล้ว
เดินไปเดินไปโซเราโซเราเดินลงมาโซเราเดินลงมาโซเราเดินขวาโซเราเดินขวามาโถมไปโถมโถมสี่หกให้หมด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 ตัดแลนไผ่ตัดแลนไผ่ตัดแลนตัดแลนไผ่
กูติดหลังกูติดหลัง
โถมโถมไม่มีไม่มีแลนมันไม่มีแลนมันไม่มีแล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 นเล่นเลยเล่นเลย ถอยกลับมาซ้ายถอยกลับมาซ้ายขึ้นหินขึ้นหินถอยกลับมาขึ้นหิน
หินหินหิน
มาขึ้นหินถอยกลับมาขึ้นหิน
หินหิน
damage ขึ้นไป damage เลยลบแล้วลบแล้วลบแล้ว damage ไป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 ที่ที่หินไม่มี land ที่หินไอ้ที่หินไม่มี land เลยที่หินไม่มี land
โลกิไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
โลกิทิ้งลงหินโลกิทิ้งลงหิน
ได้
โลกิทิ้งลงหิน
ไม่ได้พี่ไม่ได้อาวุธแตก
แนวโลกิได้
พี่อาวุธแตก
โลกิทิ้งที่หินโลกิทิ้งที่หินสวย damage ไปขูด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 มันจะมาเหล่าเพื่อนเราขูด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 สวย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 หนึ่งไล่มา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 ไล่แล้วไล่แล้วไล่ทับแล้วไล่หมดไล่หมดไล่หมดไล่โจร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 ไล่ไล่ไปไล่ไปไล่ไปเพื่อนไล่ไปไล่โจรไล่โจรไล่โจรเลยไล่โจรไล่หมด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 ขอดูหินคนนึงขอเดินมาเดินมาเดินมาเดินเดินมาเดิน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 กดกด speed กด speed ไปไล่ไปไล่ไปไล่ไปเสียงใครอะเบาไม้หน่อย
โลกิได้ไหม
ไม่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 มันไม่ถึง
ดอนแล้วดอนแล้ว
โอเคพอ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 ครับพอพอกลับมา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 เราลึกเกินเราลึกเกินเราไล่ไม่ได้เราไล่ไม่ได้เดี๋ยว
มาจากล่างมาจากล่าง
เดี๋ยวแล้วขยับซ้ายขยับซ้ายขยับซ้ายมาขยับซ้ายโซนขยับซ้ายขยับโซนขยับซ้ายฟังขยับซ้ายขยับซ้ายขยับซ้ายลงเดินลงเดินลงเดินลงสามสองหนึ่งถงขวาถงขวาตัวชิดบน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 ดิดดิเสกแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดิพอพอเคลียร์เคลียร์รอบๆพอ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 กลับกลับกลับมาเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเห็นแล้วเห็นแล้วเดินขึ้นโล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 ขึ้นไปโล
มาแมวมาแมวโลแล้วโลแล้วโลแล้วแล้วแล้ว
ไม่มีไม่ไม่มีแรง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 
โลกิด้านหลังติด
สวยสวยเคลียร์หมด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 แลน safety อยู่ safety อยู่เอาแลนออกเอาแลนออกเอาแลนฝั่งมันออก
แมวโลได้อีกนะ
มาหน่อยดำด
มาแมวโลโลแมวโล
อ่ะโลแล้ว
โลหลังซ้
เล็กเอาแลนออกแลนออกเพื่อนเออสวย
กัดกัดกัดหลังกัด
ำเอาเลยอีเทอร์นอนไปแล้ว
มาโลกิ
อยู่ safety อยู่ safety อยู่ safety อยู่
ไอ้ดงหิน
แป๊บนึง
safety อยู่ safety หินอยู่
ไปเอาแส้สำรองก่อน
แต่แตกเหรอ
เสื้อ
เล็กที่
แตกเสื้อแตก
เล็กมัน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 
เอาเอาแส้
มาแทนมา
เฮียกูแข่งตลอดเวลาเลยว่ะ
จี้ไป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 
เสื้อแตกพี่สองรอบแล้ว
เอาเลยครับ
ไหนโถมไหนโถมลึกๆไหนโถมไปลึกๆไหนโถมไปลึกๆไหนไหนโถมไปไหนโถมไปไหนโถมไป
กิวฮอลซ่อมได้ครับกิวฮอลซ่อมได้
ว่าอีกเวฟหนึ่งหนักแตกแน่เลยอีกเวฟนึง
จะให้จะให้สามสิบมาตีปะล่ะ
ปัดปัดหน่อย
อย่าไปทำเขาอย่าไปตีเขาอย่าไปตีเขาถอยออกมาจากหินฟังถอยออกมาจากหินดิ
ไม่พี่ต้องเคลียร์สี่หกก่อนพี่ทั้งขวา
เคยขยับขวามาเดินขึ้นบนเดินขึ้นบนเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนฟังเดินขึ้นบนเดินขึ้นบนสามสองหนึ่งเดินถมล่างไปถมล่างถมล่างให้หมดถมล่างให้หมด
มันไหนหินอีกตัวหนึงอีกตัวนึง
ดีแล้ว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 เฮ้ยไอ้โคบี้มันยิงฟรีโคบี้มันยิงฟรีฆ่าโคบี้หน่อยฆ่าโคบี้หน่อยเพื่อนฆ่าโคบี้หน่อย
โคบี้หน่อยมันหลอยผมหลายรอบ
โคบี้อยู่ขวาโคบี้อยู่ขวา
เดินหนีไปละหนีไปทางขวา
ไหมยิง
ลงมาลงมาลงมา
แอดให้หน่อย
บนหิน
แอดอยู่ข้างหลังแอดอยู่ข้างหลัง
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
ต่อยต่อยทิ้งหน่อยตัวตัวที่หินอ่ะ
เออต่อย
เข้าซ้าย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเล่นดิเล่นเล่นเล่นหน่อยขึ้นมาเล่นหน่อยขึ้นมาเล่นหน่อยเพื่อนปัดฟิล์ม
สี่หกจะหมดแล้ว
ฟิล์มปัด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 ปัดฟิล์มหน่อยปัดฟิล์มหน่อยคุณ
มันยิงฟรีมันยิงฟรี
แดงบัตรฟรีขึ้นไหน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 ขึ้นขึ้นผมอย่าให้มันเล่นอย่าให้มันเล่นอย่าให้มันเล่นมันมีแรงฟังขวาสุดขวาสุด damage เลยไม่มีแรงตกหมดตกแรงหมดตกแรงหมดได้ยินได้ยินได้ยินว่าไงตีหินตีหินบางตีหินสลับหินเลยบางเอาตัวตีหินดีๆมา
แต่มาแล้วนะ
กูโดนโนแพนปิดหน้าบ้าน
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
จัดการแซนหน่อยจัดการแซนหน่อยสี่หกมาแล้วสี่หกมาแล้ว
ไม่
ตีหินอยู่ตีหินอยู่
เอาเหี้ยเสื้อแตก
มีแซดขึ้นมีแซดขึ้นมาตีตัวหนึ่งด้วยนะสี่หกสาม
สี่หกตีหินแล้วตีเหี้ยเสื้อแตก
ตามตาม
ตาย
พีเค
เล่นไม่เข้าไปไม่ได้เลยว่ะเฮียแม่ง
สี่หกถึงหินแล้วสี่หกถึงหินแล้ว
ใครตายใครตายเข้าใครตายเข้าบ้านเข้าบ้านมาเข้าบ้านมาใครตายจอดจอดหน้าบ้านจอดหน้าบ้านจอดหน้าบ้านนะจอดหน้าบ้าน
ตีหินอยู่นะตีหินอยู่
จอดหน้าบ้านจอดหน้าบ้านจอดหน้าบ้านนะเข้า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 
พีเคแข่งนะพีเค
แข็งอยู่แข็งอยู่
ที่ที่เห็นแล้วเคลียร์เคลียร์มันออกได้เยอะอยู่นะเคลียร์มันออกได้เยอะเหลือแค่สี่ตัวห้าตัวที่
ก็ขึ้นมาอยู่บนแลนฟิล์มฟังหน้าบ้านขึ้นมาอยู่บนแลนฟิล์มหน้าบ้านเข้ามาหน้าบ้านเข้ามาหน้าบ้านเข้ามา
ทำไม
หน้าบ้านเข้ามา
เร็วเลย
ผมพี่ผมพี่
ระวังนะมีมองต่อยอยู่นะ
damage ไป damage ไปปังตัวชิดบนมาสามสองหนึ่งโถมไปโถมโถมซ้ายโถมซ้ายให้หมดโถมแม่โถมซ้ายให้หมดโถมซ้ายให้หมดโถมซ้ายให้หมดโถมซ้ายโถมซ้ายเอาตัวขึ้นบนเห็นแล้วเห็นแล้วโถมซ้ายโถมซ้ายมาแอร์อยู่ในโซนอยู่ในโซนเดินเดินขึ้นเดินขึ้นตีเลยตีเลยตีเลยตีตี
ลงตีแล้วลงตีแล้วตีเลยลงตีแล้วเลย
แล้ว ตีหินอยู่ตีแลนหินอยู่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 แลนหินเลยตีตีตี
โลโลแมวโลโลแมวโล
บังหินบังบังตีหินเลยบัง
โลไม่ติดว่ะ
แลนอยู่แลนให้อยู่แลนให้อยู่
พี่อะอาวุธแตก
ไม่ไม่พี่อาวุธอยู่
ตีหิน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 
หินเลยแมวตีหินเลย
หินเลย
แลนอยู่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 ตีหินอย่างเดียวตีหินอย่างเดียว
ทันทันทัน
ได้แน่นอนได้แน่นอน
เอาอยู่ไหนวะเอาอยู่ไหนวะ
ปั๊มปั๊มข้างใน
เอาอยู่ไหนวะ
ปั๊มเลือดเต็มปั๊มเลือดเต็ม
ฟินตาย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 ไอสัตว์เอ้ย
ใครยืนตรงกลางปั๊มเลือดเต็ม
แมวอะโลไม่ได้พี่อะอาวุธแตก
พี่สกิล
ไม่แตกแมว
แอนกันเซฟตี้หน่อย
อะโลแล้ว
เออ
ใครเลือดรถปั๊มปั๊มสู้
มาต้องมาหินต้องมาหิน
โอเคบังสามสองหนึ่งเดินขึ้นเดินนะโซนเราเดิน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 เร็วโซนเราเดินเร็ว
อ๋อมันปักธงได้พี่
โอ้โห
หินอยู่ต้องมา
ไปไปไป
ไผ่ไผ่ปากพบไผ่ไผ่ปากธงไผ่ปากธง
แพนมันมาอยู่
ปากธงปากธงปากธง
พีเคข้างบนนะ
เล่นก่อนฟังเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
แล้ว
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
กดทองมากดทอง
เลทห้าที
อ๋อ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 ไอ้เหี้ยก็ตีไอ้เหี้ยเราไม่เป็นไร
หินเนี่ยได้ตีหินมาเนี่ย
ตีหินไปเลยตีหินไปเลยตีหินไปเลยเราตีหินเราตีหินเราตีหินแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์ข้างบนก่อนโอ้โหเย็ด
หาหิน
แม่เอ้ย
พี่นพกดหินอยู่ใช่ไหมกดอยู่ไอ้เหี้ยแล้วกูจะหาหินแล้วเนี่ย
ต่อยเลย
ต่อยต่อยในหินได้ปะต่อยเคลียร์หิน
ดอนดงดอนดงไปแล้วดอนดงไปแล้ว
มองแม่งต่อยเลย
ตอนขึ้น safety แล้วไล่ฆ่าหันขึ้น safety
เดินมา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 
ชิดบนชิดบน
เดินมาเดิน
ระวังหลังนะระวังหลังนะ
ระวังต่อยระวังต่อย
แล้วเห็นแล้ว
ไม่ต้องสนเยอะไม่ต้องสนเยอะอยู่บนแลนอยู่ต่อกันไว้
ฟังนะสามสองหนึ่งเดินขึ้นเดินขึ้นเลยเดินขึ้นเลยไหนเดินขึ้นไอ้ไผ่กูขอไอ้กี่ไผ่กูขอไอ้จีขอไอ้จีขอไอ้จีแลนแล้วแลนแล้วตัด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 แลนกูตัดแลนกูตัดแลนกูตัดแลนหมดเลยกูตัดแลนหมดเลยตัดแลนตัดแลนตัดแลนที่เหลืออยู่บนแลนเราที่บนแลนขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นบนขยับขึ้นบน
โลแล้วโลแล้วโลแล้วฆ่าเลย
สวยสวยเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบน damage ซ้ายกูตัดแลนแล้วกูตัดแลนแล้วมันไม่มีแลนเลย
เข้าหลังเข้า
เย็ดแม่กูโดนมองต่อยไอ้สัตว์เอ้ย
พี่เดินหลบหน่อย
หลบไม่ได้
ตายกูตายกูตายกูตาย
แมวแว่นแมวแว่น
วิ่งทางเดิมวิ่งทางเดิมวิ่งทางเดิม
เสื้อแตก
ไปซ่อมเลยขี่หมาขี่หมาขี่หมา
เย้
พุดดิ้งพุดดิ้งพุดดิ้งกด
ลมที่เดิมลมที่เดิม
เพื่อนเราอยู่เยอะเพื่อนเราอยู่เยอะมา
ลมที่เดิม
ไวโซเขาดันยังอ่ะ
มา
ช้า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 เราไม่มีแรงใจเย็นดิเดี๋ยวก็แตกหมด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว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 โวขึ้นมาโวขึ้นโวขึ้นเดินขึ้นมาเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้นข้างหลังตัวชิดขวาข้างหลังตัวชิดขวาข้างหลังตัวชิดขวา damage แล้ว damage แล้วไหนขึ้นไหนขึ้นไหนขึ้นเล่นเลยไหนขึ้นเล่นไหนขึ้นเล่นไหนขึ้นเล่นเคลียร์ในโซนก่อนเคลียร์ในโซนไอ้เหี้ยคิดรัวมันล่อกูรัวๆเลยเย็ดแม่เอ้ย
โดนโดนโดนโลกิโดนโลกิ
แชร์แล้วแชร์แล้วแชร์แล้ว
ต่อยต่อยต่อยทิ้งต่อยทิ้งมาต่อยทิ้งมาสวนไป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 เพื่อนสวนไปสวนไป damage สวนไป damage สวนไปหน่อย damage สวนไป damage สวนไปฟังฟังขยับขวาขยับขวาลงล่างมาขยับขวาลงล่าง
เยือนมาเลย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยแลนหาย
เฮ้ยเชี่ย
ตายกูตายกูตาย
ขวาขึ้นบนมาขึ้นบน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 ไปคิดว่าทิ้งถอยหลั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 งขวาสุดถอยขวาสุดผมเอาแลนรับอยู่ขวาสุดแถบหลังไว้หน่อยแถบหลังไว้หน่อยแถบหลังใจเย็นๆเคลียร์ขี้รัวเคลียร์ขี้รัวเคลียร์ขี้รัวสี่หกหลุดมาเยอะสี่หกหลุดมาเยอะไว้ตัวเข้าบ้านบนอยู่ครับยื้อมันไว้ยื้อมันไว้อย่าให้มันกลับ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 
โดนที่ไหนวะ
ขี่เป็ดมาแล้วมาแล้ว
อย่าตกแลนอย่าตกแลนอย่าตกแลนต่อยไหนทิ้งเคลียร์ในดงช้าช้ารอเพื่อนข้างหลังรอเพื่อนข้างหลัง
พี่โคบี้ยิงสี่พันแล้วอะแรงจัด
เอา defender ขึ้น defender ขึ้น defender ขึ้น
พี่ หลบเดี๋ยวโดนแทง
เราโดน
ไง
แมวโดนแล้ว
ข้างหลังเราโดนอยู่ข้างหลังเราโดนอยู่โอ้โหยังแม่เราโดนอัดก๊อปปี้
อ่าถอยชิดขวาสุดครับวิ่งไปขวาสุดวิ่งไปขวาสุดของเอาแลนรับอยู่วิ่งหนีไป
แถบไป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 
สวนทางมันหน่อยสวน
ฟังนะสามสองหนึ่งเดินมาเดินมาแลนแลนรัวๆไอ้ไอ้โนนวัวพี่รัวๆ
ไปแล้ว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 
เดินขึ้นโถมเดินขึ้นโถมโถมเลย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 โถม
เลยดึงดึงแถบไปอยู่ดึงแถบโดนโลกิโดนโลกิโดนโลกิ
ลงลงลงแก้แก้แล้วขึ้นมายืนบนแลนขึ้นมายืนบนแลนอยู่นี่ขึ้นมายืนบนแลนขึ้นมายืนบนแลน
ตัดแลน
ฟังที่
แล้วเวทมาเวทมาสวยสวย
เดินขึ้นบนฟังเดินขึ้นบนเดินขึ้นมาเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนมาดูฟิล์มดูฟิล์มเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนเดินขึ้นบนให้หมดเดินขึ้นบนให้หมด
ดึงให้อยู่แถบอ่ะ
เดินขึ้นบนให้หมดเดินขึ้นบนให้หมดเดิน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 มาอีกเดินมาอีกเดินมาอีกเอาแถบออกเอาแถบออกให้หมด
แม่งเยอะชิบหาย
เย็ด แม่ผ้าแม่งดิ
ชิดบนชิดบน
เหยียบไปเลย
ตัวชิดบนมา
เหยียบเหยียบขึ้นบนเลยครับ
เดินมาเดินมา
เหยียบขึ้นบนเลย
แลนเองกูแลนเองกูแลนเองเล่นหน้าเลย
damage ไป damage ไป damage ไป damage ไป
หมูตุนหมูตุนหมูตุน
ปังสามสองหนึ่งถมไปถมซ้ายถมซ้ายถมซ้ายขึ้นถมซ้ายขึ้นไผ่เล่นเลยไผ่ไผ่เล่นไผ่เล่นไผ่เล่นกูได้เอง
ขึ้นแล้ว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  ตัดแลนแล้วไปเวทลงเวทลง
ข้างหลังโนแพนระวัง
damage ให้หมด damage ให้หมดเห็นแล้วเห็น
แมวมาโลแมวมาโลไปไหนวะ
ซ้ายมาขยับซ้ายข้างหลังขยับซ้ายมาดิ
ไม่มีแรงแล้วเอาหน่อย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 
วีเราตาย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 
คู่ตายครับคู่ตายคู่ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเล่นเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
สองตาย
แม่เอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวอื่นเขาฝั่งไหนอยู่เกาอยู่ข้างไหนอยู่ คนที่รอดอยู่ชิดขวามาชิดขวามาคนที่รอดอยู่ถอยแล้วชิดขวามา แถบใจเย็น
เวงเวงสามสองหนึ่งเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาข้างหลังเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้นมาโถมเลยโถมเลยโถมให้หมดโถมให้หมดโถมเลย
แลน
เลยเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
หมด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 มันหมด
ย้ำแรงอยู่ย้ำแรงอยู่ย้ำแรงอยู่
แกโดนแล้ว
ไปเกดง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 
โลกิ
เกดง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 
หมดหมดหมด
หมดแล้ว
สอยให้หมดค่าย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 โนแพ้ให้หมดค่ายโนแพ้ให้หมดมันเติมยาก ข้างหลังเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้นวางข้างหลังเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้นอีกข้างหลังเดินขึ้นอีกชิดเอาตัวชิดบนเอาตัวชิดบนตัวชิดบนดูฟิล์ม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 
เฮ้ยผมโดนปลดอ่ะ
โดนอะไรปลดโดนปลดอะไร อาวุธแตกไหม
กี่วิกี่วิกี่วิ
ค่ายเฮียนี่ดิ damage ข้างล่างไป damage ลงล่าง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 ฟังสามสองหนึ่งเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาข้างหลังข้างหลังเดินลงข้างหลังเดินลงถมเลยถมให้หมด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 ขอโลกี่ทีนึงขอโลกี่ทีขอโลกี่ที
โล
ลงไปแล้วลงไป
เอาโดโลก่อนไอ้เชี่ยเอ้ย
สวยสวยสวย เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา
โล
แก้ก่อน
โดโลกิที่สองโดโลกิ
ขึ้นบนเราไหลขึ้นบนเราไหลขึ้นบนเราไหลขึ้นบนไวโซนอันล่าง
รอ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 ขึ้นบนขึ้นบ
เดินมาเดินมาเดินมา ที่เหลือเดินไหลไปหินที่เหลือเดินไหลไปหินเลยที่เหลือเดินไหลไปหินเลยที่เหลือเดินไหลไปหินเลย เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
ที่อาวุธพังอ่ะ
ดึงแถบออก
ไม่ไม่โดโลกี่แมวไม่ได้พัง
เดินขึ้นไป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 
แมวไม่โดนแมวเต้นได้ไหม
หินอยู่ไหนวะหินอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ได้
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างหินอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
หินโดน damage นะ
damage มา damage ลงไป damage ลงไปดูดูแลนฟิล์มดูแลนฟิล์ม damage ลง damage ลงแล้วแล้วเดินลงเดินลงมาเดินลงมาฟัง damage ซ้ายก่อน damage ซ้ายก่อนซ้ายมันจะเล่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 น damage ซ้ายก่อนเดินเดินขึ้นมาเดินลงมาดิข้างหลังอะเดินลงมา damage ซ้ายมาลงเลยคีทีตัวคีตัว
เขาเข้ามาช่วยตี
เฮ้ยมุดไม่ทันในสัตว์
เข้าไปเข้าไปถือโลปั๊ม
ไวโซเขาจากซ้ายอยู่ไวโซเขาจากซ้ายอยู่
สามสิบมาซ้ายมาสามสิบมาซ้ายด้วย
ซ้ายเราพยายามคุมขวาครับพยายามคุมขวาไว้คุมขวาให้ได้ขวาให้ได้
มุด ลบมุดลบ
แมวแมวปั๊มเลือดแมวปั๊มเลือด เออโดน
ที่เราเราลาก
ฟังหน้าบ้าน หน้าหน้าบ้านไหลหน้าบ้านไหลเล่นได้
มุดไปก่อนมิเตอร์ปิด
กำลังเดี๋ยวรอ
ไปถือเรือปั๊มอย่าให้ตายอย่างเงี้ยอย่าให้ตายอย่า
เรามีแรงอยู่ที่หินเรามีแรงอยู่ที่หินมามามา
มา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 
เบียดกันยิน
ดอนดอนแล้วดอนแล้วตีกันแล้ว
ให้มันเล็งไม่ได้
แล้ว
เบียดเข้ามาเลยเบียดเข้ามาเลยเบียดเข้ามาเลย
ตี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 
แรงอีกแล้ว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 
กระดิกแล้ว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 
แรงอยู่แรงอยู่
ด้วยมันโดนโลกิมันโดนโลกิด้วยมันโดนโลกิด้วย
โอ้ย
แมวตีเลยมาตีเลยพี่ตายแล้ว
พี่อยู่ไหนอะพี่เค
พี่โลกีเสร็จก็พาออกด้วย
ออกไม่ได้โดนยิง
เดินขึ้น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 ไผ่ไผ่แรงไผ่แรง
รวม
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วขอว
เจ็ดไม่เอ้ยแรงไม่ออก
แล้วแล้วแล้ว
แตก
กูแรงไม่ออก
วอหน่อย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  มาขึ้นได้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 
เติมมาเติมไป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 
ไวโซไวโซไวโซจ้อง
ถึงหินแล้วพี่ถึงหินแล้วข้างหลังมา
ผมยืนอยู่ใน safety นะมันต่อยผมไม่ได้ แต่โดนแทงว่ะไอ้สัส
ไอ้สัตว์เอ้ยติดหินไอ้เหี้ยติดโอ้โหเย็ดแม่เอ้ยติดแถบ
โอ้ยสิบหกแถบขวาสิบหกแถบขวาไปทางอื่นไปทางอื่น
ซ้ายซ้ายซ้ายออกซ้ายอย่างเดียวครับขวามันมีแต่พวกมัน
ใช่ใช่ใช่ออกซ้ายออกซ้าย
แมวมา
เดินสวนไปเดินสวนเดินสวนเดินสวนข้างหลังข้างหลังเดินขึ้นมาข้างหลังเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้นมา
ขอเวทที่
มันเห็นปะ
แรงไม่มีแรง
ข้างหลังขอเวทหน่อยคุณคุณกะทิขอเวทขอเวทคุณกะทิขึ้นมาเล่นหน่อยคุณกะทิ
พี่เคอยู่ไหน
ตัดแล้วตัดแล้วคุณกะทิคุณกะทิ damage ตรงกลาง damage ตรงตรงกลางลงไปเลยคุณกะทิเอาให้หมดเอาให้หมดปัดฟิล์มปัดฟิล์มคุณแบงค์กับปัดขึ้นเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้นทีมแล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 นแล้วทีมแลนทีมแลนแล้วทีมแลนทีมแลนย้ำแลนอยู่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 
แดดไม่มาสมทบแล้วว่ะ
ปัดที่ชื่อดิพี่
ตัดแลนแล้วตัดแลนฟิล์มตัดแลนฟิล์มตัดแลนฟิล์มแลนฟิล์มตัดแลนตัดดิดแล้วดิดแล้วดิดแล้ว
ช่วยข้างหลังอยู่อะไวโซอยู่อยู่
เห็นแล้วเดินลงมาโซเราเดินลงโซเราเดินลงโซเราเดินลงมา
พี่มาช่วยไวโซหน่อย
ขยับขึ้นมาซ้ายฟังซ้ายซ้ายดูฟิล์มดูฟิล์มขยับขึ้นมาข้างหลังเดินขึ้นมาเดินขึ้นรอรอรอเดี๋ยวโลกีหมดมึงฟังนะเดี๋ยวโลกีหมดเดี๋ยวล่อแม่งอีกทีนึงรอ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 
พี่ไป
ก็โดนเหมือนกันแหละมึงเล่นเลยมึงรอเล่นรอเล่นฟัง
ของ
กี่นาทีพี่
ยัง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 โอ้ยแลนหายเยอะ
ตกแลนอย่าตกแลนแลนอยู่ขวาแลนอยู่ขวาค่อยๆขยับมา
ตีหินอยู่ตีหินอยู่
เดียวเป็นสี่หกไปเดียวเป็นสี่หกไปข้างล่างระวังล่างระวังล่างระวังล่าง
แมวแมวแมวโลแมวโล
โลโลหน่อยโอเคสวยมันโดนโลมันโดนโลเว้นมา
ตายแล้ว
เลยเออตายไม่เป็นไรแมวไม่โลแล้ว
มันหมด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 
ปั๊มต้องปั๊มแล้ว
หนีก่อนเว้ยไม่อยู่แล้ว
เติมซ้ายเติมซ้าย
มาเว้นมาเว้นมา
เหี้ยกู
เดินลงมาเดินลงมาเดินลงเจาะแล้วเจาะแล้วเจาะแล้วเอาให้หมดเอาให้หมด
มันไม่มีแรงมันไม่มีแรงสี่หกไม่มีแรงเลยสี่หกไม่มีแรงเลย
ตีหินเลยตีหินเลย
เราไปลุมตีหินไปลุมตีหิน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 
คุณเบนซ์ damage ไปคุณเบนซ์ damage ไปคุณเบนซ์เคลียร์ให้หมดคุณเบนซ์เคลียร์ให้หมดโอ้โหยันนั่นไม่ต่อยเป็นทีกูทีเดียวไอ้สัตว์
แม่งต่อยขึ้นทีใดต่อยตลอดเลย
เอาตีเลยเออ
มามาคนอื่นตีหินใครตีหินได้ตีใครตีหินได้ตีมามามาใครตีไม่ได้ปวดมันเยอะที่สุดครับ
ปั๊มอย่าล้มนะปั๊มอย่าล้ม
ไปแอดให้แล้วก็ตาย
สองนาทีฟังนะถ้าเราได้บ้านคือจบเย็ดแม่
ขึ้นบนออกซ้ายนะขึ้นบนออกซ้ายขึ้นบนออกซ้ายเติมอ่ะขึ้นบน
แมวอยู่กับเพื่อนแล้วนะ
เออ
พี่เป็นไฟบอลไปพี่พี่เป็นไฟบอลไป
ไปไป
มาตีมาตีมาตีผมยังนัวหินกันอยู่มาช่วยหน่อย
ได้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 
เอาเลยเอาเลยยาวๆอ่ะ
หาหินให้เจอเป็นพอโวหน่อยโชว์โวหน่อยโวหน่อยโวหน่อยใครก็ได้โวกูหน่อย
โลกิน้องดง
เติมเติมเติมอย่างเดียวเติมอย่างเดียวเติมซ้ายอย่างเดียวเติม
เอส พี ดี
เฮ้ยเราเยอะมากเราเยอะมากฟังเราเยอะมากเราเยอะมากเราเยอะมาก
เลยกู
เราได้เราได้ฟังเรา
ตีหินได้
กอดฟังเราได้เราได้ตีหินให้ได้ตีหินให้ได้
ลำแลนอยู่ลำแลนอยู่
พี่ไปใหม่
อย่าลิ้นมันกันแล้วมาหน่อยตี
อยู่กับเพื่อนอยู่
ตีหินตีหินตีหิน
กับเพื่อนเลย
วิ่ง
วิ่งไปใหม่โดนเป็นคนแรกเลยเยอะอย่าตายนะแมว
วิ่งไปดอนแล้วไปหลบแล้ว
เราตีหินอยู่ไหมเราตีหินกันอยู่เปล่าแกดอนเพื่อนหน่อยแกดอนเพื่อนหน่อย
แกแล้ว
ขมิบหน่อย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 
หินไม่เจอ
หินไม่เจอ
หาหินไม่เจอหินแม่งชื่อซ้อนกันเยอะ
ไม่มีชื่อเลยหิน
เอามือคำคำเอามือคำคำ
เกมเด้ง
มาแล้วเอาแอดไปแล้วลุย
โอ้
พี่มาอยู่
เด้งได้แล้ว
พี่อยู่กลางหินแมวพี่อยู่กลางหิน
เออทำไมมัน
ตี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 ไปตีไปตีไปตีไป